สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ วันนี้ชมพู่มีแขกรับเชิญมาด้วย จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเจ้าพี่โอ่งมังกรใบนี้ของชมพู่นั่นเองนะคะ วันนี้ที่หยิบเอาเรื่องของโอ่งมังกรมาพูดนะคะ เพราะว่าชมพู่จะ ทำคลิปนี้ให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจกาวซีเมนต์ของผู้เนี่ยได้ดูเป็นวิทยาทานเนาะเพราะว่าชมพู่ซ่อมและใช้เองในสวนนะคะ อ่า ลักษณะของโอ่งใบนี้ค่ะ ที่ทำการซ่อมแซม อันนี้อันนี้เปิดให้ดูเลยนะคะว่า ไม่มีน้ำในในในบ่อในระดับบนเนาะ ตอนนี้ชมพู่เติมน้ำเข้าไป นะคะ เพื่อเดี๋ยวคุยไปก็จะได้ดูว่า ระหว่างที่เรา อัดวิดีโออยู่เนี่ยค่ะ มันมีอาการ น้ำซึม บริเวณที่ มีรอยแตกไหมนะคะ ให้ได้เห็นเลยว่าประสิทธิภาพเขาเป็นยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการแตกก็จะแตกจาก จุดนี้นะคะ ไปจุดนี้เลย เนี่ยค่ะ รอยแตก คือแตกเป็นชิ้นเลยค่ะ แยกออกจากกันเลยนะโอ่งใบนี้ค่ะ จะมีชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ เป็นสองชิ้น เดิมทำการซ่อมแซมโดยการฉาบปูนซีเมนต์ลงไป แล้วก็ใช้ปูนยาแนวด้วย แต่ก็เอาไม่อยู่เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นร่องรอยของการซ่อมแซมแต่อดีตเนาะ ก็เลย ขังน้ำไม่อยู่ก็เลยทิ้งมันไว้อย่างนี้ จนชมพู่มารู้จักกับตัวหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็นำตัวนี้มาขาย ก็เลยได้ทำการทดลอง ซ่อมแซมโอ่งใบนี้นะคะ แล้วก็ จากวันที่ซ่อมแซมมาถึงวันนี้ระยะเวลาก็เกือบเกือบสามปี เรามาดูว่าหลังจากที่เราทำการซ่อมแซมแล้วก็ล่วงเลยเวลามานะคะ ลักษณะของ ตัวกาวซีเมนต์เป็นยังไงและโอ่งยังใช้งานได้อยู่ไหม นะคะ ตัวนี้ทำการซ่อมแซมแบบหยาบๆก็คือ เราไม่ได้ใช้เครื่องมือในการขัดเจียพื้นผิวให้มีความหยาบคือลอกความลื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ คือโอ่งมังกรเนาะมันจะมีการเคลือบผิวหรืออะไรสักอย่างแล้วมันจะลื่น เราต้องขัดผิวบริเวณที่ต้องการซ่อมแซมกาวซีเมนต์ให้มีความหยาบมากที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการอุดกาวซีเมนต์ยาแนวซีเมนต์นะคะ แล้วก็ ทำการทา คล่อมรอยแตกระวางตะข่าย แต่ทีเนี้ยงานที่ชมพู่ซ่อมแซมคือจะเป็นแบบง่ายๆทำเอง ตัวเนี้ยแม่ชมพู่เป็นคนทำการซ่อมนะคะ ก็คือซ่อมคนเดียวซ่อมเอง แล้วก็ ไม่ได้ดูคลิปไม่ได้ดูอะไรเนาะฝึกทำเอาลองลองทดสอบซ่อมแซมเอา ก็ผสมกาวให้มีความหนืดก่อน แล้วก็ทำการ เชื่อม ปะลงไปยังรอยแตกก่อน แล้วก็เอาชิ้นที่แตกอีกอีกชิ้นหนึ่งเนี้ย เอามาวางประกบกันเนาะ จากนั้นก็จับจับให้เขาอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ หา อะไรมาประคองประคองให้ให้มันแนบสนิทกันมากที่สุด แล้วหลังจากนั้นเมื่อมันแห้งมันก็จะจับตัวกันดีในระดับหนึ่งเนาะ เราก็ทำการ ยาแนวรอยแตกอีกครั้งหนึ่งที่มันไม่เต็มหลุม ยาแนวรอยแตกอีกครั้งหนึ่งด้วยการผสมกาวซีเมนต์หนึ่งหนึ่งห้าให้หนืดนะคะ แล้วก็ ลูดไปใช้มือลูดไปนะคะ ใส่น้ำขึ้นมาเยอะละ เอามือเนี่ยค่ะ เนี่ยผสมหนืดแล้วก็เอามือลูดลงมาอย่างนี้นะคะ ด้านนอกอ่ะ แม่ไม่ได้ทำการแปะตาข่ายเสริมกำลังไว้จริงๆมันต้องแปะนะ แต่อย่างที่บอกเราซ่อมแบบหยาบๆนะคะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก ทีนี้เรามาดูข้างในกัน หลังจากที่ทำการซ่อมแซม นะคะ ตัวข้างใน ด้านในเราจะวางตาข่ายเสริมกำลังเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะชมพู่ก็ทำงานไม่ถนัดเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นตาข่ายเสริมกำลัง วิธีการคือทากาวซีเมนต์ลงไปและรีบวางตาข่ายเสริมกำลังนะคะ ขณะที่กาวยังยังเปียกอยู่ เพื่อให้กาวให้เพื่อให้ตาข่ายเนี่ยค่ะ จมเข้าไปในเนื้อของกาวซีเมนต์จากนั้นก็รีดให้เรียบนะคะ เมื่อแห้งแล้วเนี่ยเราเอามือจับบนพื้นผิวดู มันจะไม่มีน้ำยาหรือน้ำกาวซีเมนต์เหนียวติดมือเราขึ้นมาก็ถือว่าทำการทาซ้ำได้เลย ในรอบที่สองหรือรอบที่สามก็เหมือนกันต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ อันนี้คือผลจากการซ่อมแซมแบบพื้นผิวแบบหยาบๆนะคะ จะเห็นได้ว่า กาวซีเมนต์มันจะหลุดล่อนออกมาเนื่องจากความร้อนด้วย เพราะเราตั้งไว้กลางแจ้งเนาะ ความร้อน เราไม่ได้ใส่น้ำไว้ตลอดนะคะ ถ้า ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็หลังจากที่ทำการซ่อมแซมด้วยการวางตาข่ายเสริมกำลัง ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ก็ให้ขับ โดยการนำกาวซีเมนต์หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งส่วน ผสมกับทรายสะอาด จะหยาบก็ได้ละเอียดก็ได้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า ส่วน นะคะ กาวซีเมนต์หนึ่งส่วน ทราย สามถึงห้า ส่วน และทำการผสมกัน และจากนั้นทำการฉาบ ฉาบปิด ด้านหน้าที่เราทำการทากาวซีเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ มันจะไม่ทำให้แบบหลุดออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเรามี ปูนทรายอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันสวยงามหน่อยก็อาจจะเป็นผสมปูนทรายสำหรับงานฉาบ นะคะ แล้วก็ฉาบปิดอีกทีหนึ่ง ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานกว่านี้อีก อันนี้ทำการซ่อมแซมสามปีนะ ถึงแม้จะสภาพ ขาดขาดลุยลุยล่อนล่อนแบบนี้ก็ ขังน้ำอยู่นะคะ แล้วก็การใช้งานหรือการรักษาโอ่งใบเนี้ย ไม่ค่อยได้ทำการรักษาเขามากเท่าไหร่ อยากจะอยากจะพาเขาไปไว้จุดไหน ก็กลิ้งเข้าไป นะคะ กลิ้งเข้าไป กลิ้งไปกลิ้งมา หลายจุดแล้วค่ะ โอ่งใบเนี้ย มันก็สามารถ ขังน้ำ ได้อยู่นะคะ ขังน้ำได้ อ่า ก็จะมีจุดนี้ นี่ นี่ เห็นไหมคะ จุดที่เราทำการซ่อมแซมไม่ดีก็จะมีนี่นี่นี่ อ่า มันก็จะรั่วซึมออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าสมมติว่าชมพู่จะเอากาวมาซ่อมก็ต้องทำการสกัดเอาปูนโดยรอบออก นะคะ และขัด พื้นผิว แล้วก็ใช้กาวซีเมนต์อุด ใหม่ มันจะมีจุดนี้ แล้วก็ จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นได้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันเสื่อมสภาพแล้ว มันก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้น แต่สังเกตดูดีๆนะคะ จุดนี้มันก็ไม่ได้ซึมเห็นไหม เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะคะ พามาดูฝั่งนี้นะ อ่า เห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่นี่จะเป็น รอยแตกร้าวใหม่ ที่เกิดจากการใช้งานของเรานั่นแหละ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวันก่อน ชมพู่ คว่ำเขาลง เพราะว่าลูกยุงมันอยู่เต็มเลยข้างใน ก็เลย คว่ำเขาลง เหวี่ยงเขาลงมาเนาะ มันอาจจะแตก อันนี้เหมือนจะเป็นรอยใหม่ด้วย เนี่ยเนี่ยรอยใหม่ รอยใหม่เลย แตก แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยทำการซ่อมแซมทีหลัง นะคะ สังเกตดูว่าตรงไหนที่ มันป่วยการแล้วมันไม่ไหวละ มันก็จะซึมออกมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าประสิทธิภาพกาวซีเมนต์อ่ะเราก็ดูได้เนาะ มันก็ไม่ได้รั่วทั้งหมด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น้ำขึ้นมาจนจะเต็มโอ่งแล้ว อยู่ในระดับนี้แล้วนะคะ อยู่ในระดับนี้แล้ว ตรงเนี้ยก็ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่นะคะ ก็ยังไม่รั่วนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าตัวกาวซีเมนต์เราอะ ยัง ยังแนบกับพื้นผิวได้ดีตรงเนี้ย ได้ดี แต่ข้างบนตรงเนี้ยมันเริ่มร่อน ร่อนละ ร่อนออกมาละ เนี่ยค่ะ อ่า อ่า ตรงนี้เป็นส่วนที่ แผ่นกาวซีเมนต์มัน มันร่อนออกมา ตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่ให้ดูเนาะ นะคะ มันร่อนออกมา นะคะ มันก็เลย ทำให้ ตรงนี้มีอาการซึมเห็นไหม นะคะ ให้เทียบดูเลยนะคะ น้ำในโอ่ง มันขึ้นมาระดับเกือบจะถึงปากโอ่งแล้วแหละ แต่ตรงเนี้ยมันก็ยัง ยัง คุมการรั่วซึมได้ดีมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันเห็นไหม แต่ตรงเนี้ย มันแตก แตกหนักเลย นี่นะคะ เพื่อจะให้ลูกค้าหรือผู้ที่กำลัง ติดตามกาวซีเมนต์ของเพจที่ชมพู่ดูแลอยู่ ได้เห็นถึงประสิทธิภาพของตัวกาวซีเมนต์นะ ว่า ซ่อมแซมแล้ว มันจะเป็นยังไง มันอุดได้จริงเหรอ อายุการใช้งานนานไหม อยู่ได้กี่ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับ ขั้นตอนวิธีการซ่อมแซมของเราว่าเตรียมพื้นผิวดีแค่ไหน แล้วก็ ทำการซ่อมแซม ถูกขั้นตอนวิธีหรือเปล่านะคะ แล้วพื้นที่ที่เราจะนำไปใช้งานเป็นจุดไหนบริเวณไหน เพราะว่ากาวซีเมนต์ หนึ่งหนึ่งห้า หรือ สองหนึ่งห้า นะคะ จะนำไปใช้ได้ดีกับงานที่แห้งหยาบและสะอาด เป็นอันดับแรก สอง วิธีการซ่อมแซมก็คือ จะต้อง อุดยาแนวก่อนไหม เก็บรอยแตกก่อนไหม วางตาข่ายหรือเปล่า และจุดที่เรา ซ่อมแซมอ่ะอยู่กลางแจ้งไหม ใช้งานหนักไหม โครงสร้างแข็งแรงไหม เป็นไม้วีว่าบอร์ด สมาร์ทบอร์ด ซีเมนต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแจ้งรายละเอียดมา เพราะว่า เคสแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะ หากสงสัย หน้างานแบบไหน หรือวิธีการซ่อมแซมแต่ละหน้างานแบบไหน ก็ส่งรายละเอียดมาก่อน ทำการสอบถามก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะเลือกกาวซีเมนต์ของ Gglu Cement1 เนี่ยไปใช้กับหน้างานของลูกค้าไหม บอกได้เลยค่ะว่า งานจบงบไม่บานแน่นอน ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราและวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องนะคะ ยังไงชมพู่ก็ จะขอปิดคลิปนี้ด้วยน้ำที่กำลังจะเต็มโอ่ง ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการแต่งคลิปวิดีโออะไรทั้งนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปแบบดิบๆแบบเรียวๆ ให้ได้เห็นเลยว่า ใส่น้ำเต็มโอ่งแล้ว ตัวเนื้อกาวซีเมนต์จะเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย อย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ เนี่ยถ้าซ่อมแซมดี สี่ ปี ห้า ปีมันก็ยังอยู่ได้ เผลอๆอยู่จนลืมนะคะ ซ่อมแซมบ้าน อาคาร สถานที่หรือของอะไรก็ตามที่เราไม่อยากทิ้งเนาะ สิ่งที่เรารักไม่อยากทิ้งเงี้ย เราก็ซ่อมแซมโดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็ขั้นตอนซ่อมแซมที่ดีก็พอนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ เห็นไหม อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ได้นานเลยค่ะ จากใจของชมพู่เลย ขายจริง มีตัวตนจริง ส่งจริง และก็ใช้จริง ที่สำคัญ อ่า ซ่อมแซมเองได้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ของชมพู่นะคะ ในวันนี้ชมพู่และแขกรับเชิญของพู่นะคะ น้องโอ่งมังกรก็ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าชมพู่ก็จะนำเสนองานใหม่ต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วย สวัสดีค่ะ